สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของส่องโปรครับ วันนี้ฮะ สีม่วงครับ โปรโนไนครับ อ่าสีม่วงนะครับเป็นคิวบาร์ครับด้านขวามือครับเป็นคุณทราย นะครับ เป็นเกาหลีครับขนาบข้างด้วยฝั่งทางด้านนี้ครับสีเหลืองครับมีโอห้าเจ็ดครับ แล้วก็สีแดงครับ คิว อาร์ คิว ครับ เป็น สหรัฐอเมริกาฮะ ด้านฝั่งสีเขียวครับคุณปอ นะครับ พี โอ ไอ อ่านถูกไหมเอ่ย นะครับเป็นลิเบียนะฮะ มาดูกันครับด้านล่างค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะฮะเนื่องจาก มีแค่สองทีมนะครับ แต่อันนี้เป็น free for all ครับไม่มีใครเป็นทีมใครแล้วฮะ อยู่ไกลใครใครเปิดก่อนเปิดหลังใส่กันยับฮะ กลาเดียน จี ไอ ครับ อันนี้ก็ขึ้นลงรถมาแล้วฮะสีม่วงครับ ทางฝั่งสีแดง เอานั่ง นานาหมาสีแดงกับสีเขียวครับวิ่งตามกันเป็นหนังอินเดียเลยตอนนี้ บูมเจลาเล่บูมเอาไม่ตามนะครับ <laughs> ไล่ตามเหมือนกันครับฝั่งนี้เอามาวิ่งมาครับโดนอีกตัวครับออมกันหลังหรือเปล่า โดนครับ ไล่มาจนถึงบ้านเลย สีเขียวครับตอนนี้รถแร่มาแล้วสามครับ ไม่ธรรมดาครับ ซื้อสองลงแร่ซื้อรถแร่อีกหนึ่งคัน ทางฝั่งสีม่วงก็สามเช่นกันครับมีไรโน่หนึ่งนะครับแมงมุมขยุบหลังคาหมามาโดนสอยครับ สีเหลืองก็เช่นกันครับ คุณมีโอห้าเจ็ดฮะรถแร่สามสี่คันแล้วครับ อันนี้มีสามครับแต่ไปกลับ ไปเก็บพลอยอยู่คันหนึ่งนะ สีเขียวเน้นไปที่เพชรไว้ก่อนครับไรโน่หนึ่งลำครับกำลังจะไปป่วนประสาทเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ด้านบนเป็นไงครับเงียบสงบอยู่ฮะตอนนี้ โอ้โหต่อฐานมาเอาแร่ตรงกลางเลยฮะดูฮะ ดูครับคุณนนนายไม่ธรรมดานะครับ ทางฝั่งสีฟ้าครับตอนนี้เอา Guardian จี ไอ ครับใส่กับ ไอ เอฟ วี ฮะ ลงแร่ครับเก็บอย่างเดียวแล้วครับ โอ้โหหาเงินก่อนครับจังหวะนี้ว่างั้น หาเงินซื้อรถถังครับ อ้าวอ้าวมาแล้วครับสีเหลืองครับ จอดแล้วครับ พร้อมบวกเลยหรือเปล่า เฮ้ยคุณนนนายนะฮะ ทางด้านนี้ครับ สหรัฐอเมริกาครับไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครครับรักสันติ สงบ นะครับไม่ไปลุกลานใครนะสีเขียวครับมาเหมือนกันครับ ไอโน่ครับซ้อมซ้อมครับ กลัวล้อมันฝืดครับต้องวิ่งฮะ <laughs> ว่ากันไปครับ Guardian จี ไอ กับ ไอ เอฟ วี ฮะ ส่องสุมกำลังไว้อยู่ฮะตอนนี้ขึ้น Battle Lab ไว้แล้วนะฮะสีฟ้าครับ Battle Lab อืม แก๊ปเจเนเตอร์ครับ สีเหลืองก็ สมกำลังไลโน่ครับตอนนี้ผมเปิดก่อนเลยแล้วกันว่างั้นนะครับ เปิดก่อนแล้วฮะด้านนี้ก็พร้อมอยู่แล้วฮะรออยู่แล้วครับ รอแล้วกัน รับครับ รับครับเข้าแถวครับ เสียหายไป เยอะพอสมควรครับ รถ แร่น้ำมันสองที <laughs> หม้อน้ำแห้งหรือเปล่าควันขึ้นแล้วตอนนี้ ไม่ทำงานด้วยฮะ โอ้โห เปิดก่อนเลยครับทางฝั่งสีเหลืองฮะเปิดสีม่วงก่อนเลยครับ รถถังผมเยอะนะฮะแร่เพชรผมไม่สนใจใส่แต่พลอย เปิดมาตรงนี้ครับเปิดมาตรงนี้ครับ อือหือ ยืนรอเลยครับ มีหมานำนะครับตอนนี้ต้องใช้หมานำแล้วฮะ เอาหมาไปแทงครับ ด้านบนครับเข้าไปอีกแล้วฮะตอนนี้สีม่วงครับคุณโดนายต้องใช้หมาแทงแล้วฮะ สีเหลืองชวนทะเลาะแล้วครับ สีฟ้าครับสบายใจฮะ Battle Fortress ครับ เจ้าอ้วนครับจะเล็งไปที่ไหนเอ่ย เล็งไปที่ตรงไหนไม่รู้แล้วฮะตอนนี้ ฝั่งนี้ก็เอากันใหญ่ครับ ชวนทะเลาะแล้วครับสีเหลืองชวนทะเลาะแล้วครับ ชวนทะเลาะแล้วครับ ชวนทะเลาะแล้วฮะ สีม่วงซ่องสุมกำลังอย่างเดียวครับตอนนี้ เข้าบ้างครับเข้าบ้าง เข้าบ้างครับโอ้โหแรกเลยหรือเปล่าฮะ โอ้โหขอแรกเลยครับคีรอฟ reporting แล้วด้านนู้น จะบุกยิงบ้านใหญ่เลยครับ สีเหลืองชวนทะเลาะฮะ เรียบร้อยครับ อัดบ้านไปก่อน ผมไม่สนใจว่างั้นขอยิงบ้านก่อนเอาไม่ลงครับหมดแล้วฮะ หมดแล้ว เหลือหนึ่งลำ ชาร์จเลยครับ ยศสามครับ เฮ้ วิ่งไปครับจะอัดรถแร่ว่างั้น วิ่งไปอัดรถแร่ครับตอนนี้ วิ่งไล่รอบฐานเลย วิ่งไล่รอบฐานเลยครับ โอ้โหไปเลยครับไลโน่ ชาร์จชาร์จ เคลียร์ตรงนี้เลยครับเคลียร์เลยฮะดูนะครับไปแล้วครับ ไปแล้วได้เนี่ยฮะเห็นไหมครับ โอ้โหครับดูครับ คุณนนนายฮะ ทำลายบ้านผมเลยครับต้องยึดครับ ดูความไร้กาจของแกฮะ
Player defeated.
เออคุณจะทำลายบ้านผมทำไปครับผมขอคืนครับ อือหือ มี โอ ห้าเจ็ด ครับ ไปซะละ โอ้ด้านล่างครับด้านล่างสีแดงก็เป็นเรื่องเหมือนกันสีเขียว สีเขียวจัดแล้วฮะ โอ้โห ทิ้งไว้ให้เหลือแค่นี้ครับ เอาไว้หาเงินไปว่างั้นนะฮะ ด้านนี้ก็ไม่ธรรมดาครับย้ายฐานการผลิตครับเพื่อมาดูด แร่เพชรแร่พลอยตรงนี้ฮะ คุณนนนายครับ มาเลยครับเจ้าปลา ไปเลยครับ บินไปแบบทื่อๆเลยนะฮะไม่สนใจครับ ผมจะบินไปอย่างนี้เลยนะครับโดนแล้วครับ ไอ เอฟ วี บวก Guardian จี ไอ ทำงานแล้วครับ ไปถึงไหนเอ่ย ถึงไม่ถึงไม่ถึงครับ ล่วงครับ สีเขียว สีเขียวครับ สีเขียวนี้ร้ายกาจจริงๆนะครับไม่ตีให้ตายนะปล่อยไว้แค่นี้แหละนะครับปล่อยไว้ให้เป็นเสี้ยนน้ำคาใจ สีม่วงก็ทำการซ่อมรถอยู่นะตอนนี้ สีเขียวจะเอายังไงครับ ตอนนี้สีเขียวจะเอายังไงต่อฐานเข้ามาตรงกลางอีกเหมือนเดิมครับ คุณปอสีเขียวครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ สีฟ้านี่บันทึก บรรทุกเจ้าอ้วนอย่างเดียวแล้วครับ Guardian จี ไอ ใส่กับ Battle Fortress ครับเกมดำเนินมานาทีที่เจ็ดที่แปดแล้วนะครับตอนนี้ สีเขียวเนี่ยคุมตรงกลางไว้แล้วครับ สีม่วงก็ย้ายฐานการผลิตไปเรื่อยแล้วฮะ ทิ้งไว้คุมตรงนี้นิดหน่อยครับ สีม่วงสีม่วงต้องตัดครับคุณจะชาร์จแล้วฮะมาแล้วครับจำนวนเยอะกว่าครับมาแล้วฮะ วิธีวิธีการแก้ Battle Fortress ก็หมาหมูนี่แหละฮะ โอ้โหหายครับชุดนี้ สีเขียว หนีเลยครับกลับบ้านเลยฮะกลับบ้านไปไม่รอดครับ โอ้โห การ control unit ลุมเลยครับ สีเขียว ลุมเลย นะครับ สีแดงนี่ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ นอกจากหาดูลงดูแร่ไปดูบ้านตัวเองไปนะครับ สีเขียวจะชวนสีม่วงทะเลาะครับตอนนี้ อยากทะเลาะกับสีม่วงว่างั้น สีม่วงก็ฝูงใหญ่ๆเช่นกันครับไลโน่นี่โอ้โห ยกพวกใส่กันแล้วครับ สีฟ้าว่าไงสีฟ้าครับขอแจมด้วยแล้วกัน มา สีฟ้า เอายังไงครับตรงนี้ ตึงกันทั้งคู่เลย โอ้โห เข้าแล้วครับ เข้าแล้วฮะ อาจลดแร่ครับว่างั้น มหาอำนาจครับมีอยู่สามทีมครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห แต่ที่หนักๆหน่อยก็น่าจะเป็นสีฟ้านี่อาการล่อแร่แล้วครับตอนนี้รถแร่ก็ เหลือแค่สองครับ ตรงกลางนี้เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของสีม่วงก็โซนกันยาวๆเลยครับ กินพื้นที่ไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโอ้โหโหมาครับชวนทะเลาะด้านบนฮะ โอ้โหโยกกันมันเลยครับ จังหวะนี้โยกกันมันเลยฟาร์มกันไปก่อน สี สีฟ้าเนี่ยเอาไงฮะ ต้องดูตัวแปรสำคัญคือสีฟ้าครับดูที่ว่าสีฟ้าจะเข้าบุกสีไหนกันนะครับ จะเข้าบุกสีไหนกันแน่สีฟ้านี่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีความแค้นส่วนตัวกับสีเขียวนะเนี่ย มาแล้วเนี่ย แต่ไม่พยายามเข้านะฮะ ด้านนี้ก็เอามาครับเปิดกันแล้วฮะเปิดกันแล้วครับ แย่เล่นๆครับแย่เล่นๆแย่เล่นๆแย่เล่นแย่จริงครับ แย่เล่นแย่จริงไม่รู้แหละ ไปเลยครับต้องโล่ถอยไปแล้วตอนนั้น อือหือรถแร่ เอายังไงฮะรถแร่แหกไปหนึ่ง เอาไงฮะ มีหมาไปแทงครับคุณมโนนายครับสีม่วง อือหืออือหือเอาเอายัดกันเลยครับตรงนี้ ป่ามรณะครับตรงนี้ ต้องถอยไปครับตั้งหลักมา มีหมาครับ โอ้โหด้านนู้นครับสีฟ้าครับแอบเนียนๆเลยครับเข้ามาเลยฮะ ยิงอะไรไม่รู้ตอนนี้ โอ้โหยิงแล้วครับ โอ้โหสีฟ้าผมบอกเลยสีฟ้านี่ตัวแปรสำคัญเลย สีฟ้าตัวแปรสำคัญเลยครับ ยับแล้วครับสีฟ้า โอ้โหเรียบร้อยครับ สีม่วงไปเติมหมามาฮะ กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมปนะครับจะเห็นเป็นสีม่วงนะฮะ โอ้โหตรงกันกันครับตอนนี้เป็นศึก ระหว่างสีม่วงกับสีเขียวครับ สีฟ้าเราครับ เป็นตุยรถแร่สีม่วงอยู่ด้านบนครับ มาดูกันข้างล่างดีกว่าฮะตอนนี้ ตึงจริงๆครับเกมนี้ พื้นที่การหาเงินหาเงินของทางฝั่งสีเขียวนี้ เหลือน้อยเข้ามาเต็มทีครับต้องตัดสีแดงทิ้งไปด้วยครับ อืมคีรอฟ reporting ครับ โอ้โห มาแล้วครับคีรอฟ reporting ครับ เอาสีฟ้าครับ เอาไงครับคีรอฟมาโซนขึ้นด้านบนอีกฮะ เข้ามาไม่ได้เลยครับจังหวะนี้วิ่งมาโดนครับ ตอนไปแล้วครับ คีรอฟปะทะคีรอฟครับตอนนี้ คีรอฟใครจะถึงไหนก่อนมาแล้วฮะคีรอฟสีเขียวเข้าพร้อมกันเลยฮะ โอ้โห อือหือมาแล้วฮะ เข้ามาแล้วครับโดนครับ โดนครับ มาแล้วครับ บ้านไหนเป็นบ้านไหนไม่รู้ครับตอนนี้ ยัดไปแล้วฮะ โดนครับ อัดเลยครับไล่อัดเลย นี่ฮะ คุณนนนายครับไม่ธรรมดาครับ ยิงทิ้งยิงไปแล้วครับตอนนี้โอ้โห แหกไป แหกไปตอนนี้สะดุดทำอะไรอยู่ฮะ control ตรงไหนผมไม่แน่ใจ แก control ตรงไหน โอ้โหย้ายก่อนฮะฝั่งนี้ก็มาเหมือนกันจุดพลุเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็พลุเหมือนกัน อือหืออือหือ สีแดงครับโอ้โหได้ทีครับได้ทีครับสีแดง เป็นพิษเป็นภัยเช่นกันครับ โอ้โห ด้านนู้นก็ไล่ยิงกันยับอยู่นะฮะ ต้องย้ายบ้านก่อน เออสีแดงไม่ธรรมดานะเนียนๆเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหมาแล้วฮะมาแล้วฮะ ล่วงไปแล้วนะครับ battle เอออะไรนะฮะ ไอ้บอลลูนนะครับ คีล็อบ
Player defeated.
สีเขียวไปครับโอ้โห สบายเลยครับงานนี้คุมได้หมดแล้วครับสีฟ้าผมไปก่อนแล้วกันเพราะฉะนั้น
Player defeated.
เออสีแดง สีแดง <laughs> คงไม่รอดแล้วครับ เนียนๆเลยครับ Guardian จี ไอ มายิง ลงแร่ครับเนียนๆเลย ไม่ยอมด้วยนะฮะ โอ้โห เฉียวจริงๆครับ จี จี ครับ จี จี นะครับเป็นเกมที่สุดยอดจริงๆครับ เอาไงอ่ะ โอ้โห โอ้โห <laughs> สีแดงก็เกินไปครับเอาอะไรไปสู้กับทหารหนึ่งคนครับเอายิงไป โอ้ เอาไงฮะ
Player defeated.
เรียบร้อยครับสุดท้ายครับสีแดงก็ต้องยอมแพ้ไปครับไม่มีอะไรจะไปสู้เขานะฮะ คุณนนท์นายครับ ขึ้นที่หนึ่งครับสิบหกนาทีครับ สุดยอดนะครับ เนี่ยฮะถึงแม้ว่าจะโดนขนาบทั้งซ้ายและขวานะครับ เจอคุณมีโอชวนทะเลาะก่อนนะครับแต่ก็จัดการไม่ได้ครับ แล้วก็ไล่เก็บสีเขียวครับ จบไปครับเกมนี้นะฮะโปรจริงๆครับ โปรของแท้เลยนะฮะ คุณนนนายครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ฮะ สวัสดีครับ